สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ ที่ช่องโรเซ่สล็อตค่ะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับ Songkran Splash นะคะ โอ้โห มากันหลายรอบแล้วจริงๆนะ เกมใหม่เกมนี้คือแบบเล่นที่หลังชาวบ้านเขาไง ก็เลยแบบโอ้โห มาซะหน่อยก็แบบขอสะใจนิดนึงแล้วกัน วันนี้พกทุนมาที่ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่ม bet แบบจัดหนักเลย หนักแค่ไหน <laughs> 50 บาทค่ะทุกคน โห จริงๆมันหนักกว่าทุกรอบที่มานะ ปกติถ้าทุนพันเนี่ยจะ bet แค่แบบ 20 บาทอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขอหน่อยละกัน 50 บาท เดี๋ยวปรับ auto ไปเลยเปิดเทอร์โบด้วย นี่ เอาทุกคนจริงปะเนี่ย โอ้โห ตกใจหมดนึกว่าแบบ scatter จะเข้าแบบทันทีเปิดเกมมา อย่าว่านะ มีลุ้นเหมือนกันนะ เข้าไม่เข้าลงไม่ลงจอดไม่จอดเห็นป้าเรียบร้อย โอ้โห เข้าจนได้ จริงปะเนี่ย เปิดเกมมาเข้างี้เลยเหรอ โหดเกิน อันนี้เป็นการ welcome เปล่า <laughs> เป็นช็อต welcome ไง แต่เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นทีนึงนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าแบบเข้าฟรีเกมอย่างดี แต่27 บาทข้างล่างนี่ไม่ไหวนะ โอ้โห จังหวะแว่นตาคูณ3เรียบร้อย 240 บาท เฮ้ย 9 มีตัวคูณก็เห็นป้าไม่ธรรมดานะ 112 บาท เจอขันหน่อยไหมมีวายด้วยจังหวะนี้โอ้โหทุกคนคูณ12รอบไป 3,000 ช็อตเดียว รู้เรื่อง โอ้โห 3,352 บาทอะแถม 50 ตังค์ด้วย <laughs> เฮ้ยทุกคนจริงปะเนี่ย เปิดมาโคตรสุดอ่ะดิเอาดิ ลุ้นม้ายูนิคอร์นนะทุกคนนะ ครั้งที่แล้วม้ายูนิคอร์นเข้าอย่างดีแบบแตกรัวมาก โคตรหนัก เอาจริงโอ้โห เจอวายช็อตนี้เข้าไป 1,350 บาท โอ้โห คนตัวคูณข้างบนโหดมากจริง นี่ก็จะโตเลย 1,350 บาท อ่ะอีก2หมุนสุดท้ายด้วยนะลุ้นช่วยกันนะ ขอให้ได้ขอให้โดน คูณ21เลยเหรอ โอ้ยเสียดายอ่ะ ตัวแตกไม่ใช่ตัวแพงซะด้วย โอ้โห นี่แน่นี่แน่ รอบสุดท้ายแหละ โอ้โห แตกรอบแรกโคตรสุดอดีตไปต่อ ปรับ bet เพิ่มขึ้นสักหน่อยละกัน คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆ หนูๆ ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดเด็กที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะปรับ bet ขึ้นมาสักหน่อย 5,900 5,900ขอแบบ ข้ามไปเลยข้ามขั้นนะคะจาก100เป็น200ไปเลยอะขอลุ้น 30 หมุนแล้วกัน มา เฮ้ย อย่าเงียบดีใจไว้ดี นี่เพิ่มตัวคูณเอ้ยยูนิคอร์นแตกจนได้คูณ3เข้าไป600มา4ตัวแตกไป600นะอย่างโหด เอ้ยนั่นไง เข้าสู่เอ้ยทุกคนอันนี้ตัวแพงนะเนี่ยโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว14,000โอ้โห <laughs> super mega นะรอบนี้สุดๆเลยอะ อุ้ย โอ้โห เราลุ้นตัวคูณโอ้ยช็อตนี้อีกแล้วทุกคนเตรียมตัวร้องกรีดนั่นไง 24,000 <laughs> เอาใจว่าไงโอ้โห super mega 24,720 บาทไหลต่อเลยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ขึ้นอย่างรวดเร็วว่องไวนะ แตกแบบนี้คือรีบไหล แป๊บหนึ่ง400เลยสิครับมา ขอลุ้น10หมุน10ทีนะทุกคนนะถ้า10หมุนเนี้ยไม่เข้าเดี๋ยวแบบ up ขึ้นเลยแล้วกันนะคะไม่มีการถดถอยลงนะคะทุกคนนะ <laughs> ไม่เคยกลัวอย่าไปหย่องนะรีบขึ้นอย่างไว โอ้โห สวยมากแต่ละช็อต เฮ้ยทุกคน <laughs> จริงปะเนี่ยคนเล่นเยอะหรอจริงๆแบบหลายครั้งนะก่อนสงกรานต์ชอบเป็นแต่หลังสงกรานต์นี้ยังไม่เจอเลยเพิ่งเจอนี่แหละโอ้โหทุกคน 44,000 สวยมากตัวคูณไปขนาดนั้นอาจเจอแว่นตา3อันหน่อยไหม 1,500 ดีโอ้โห อย่างสุดนั่นแน่ โอ้โหทุกคนเสียดายเนาะไม่มีซื้อ feature เกมเนี้ยแบบเสียดายมากถ้ามีนะเสร็จโรเซ่เลย เฮ้ย ทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยอะแบบไปข้างนอกไม่ได้เลยวันๆนี้แบบทุกคนจะเห็นโรเซ่แบบตอบเม้นเอยแบบอัพคลิปเอยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากใช่ปะคือไปข้างนอกไม่ได้เลยวันๆอยู่แต่ในห้องนะเล่นเกมอย่างเดียวเลยร้อนจัดอะข้างนอก โอ้โห 30,800 ตัวคูณขนาดนี้ไม่ต้องเข้า free game ก็ได้ครับโอ้โห แต่งนอกรอบไป 32,000 แล้วก็แตกในแตกน้อยกว่านี้คือไม่ไหวนะ ใจไม่ดีลูกบอลหล่นลงมาหน่อยไหม400ถ้วนๆนะคะช็อตนี้ เฮ้ย scatter มาล่อหลายรอบนะไม่เข้าจริงดิ เสียดายโอ้โหตัวแพงใหม่ทุกคนคูณ7เข้าไป 56,000 โอ้โหทุกคนมีหวังนะเนี่ย ที่แบบเคยบอกว่าอยากแตกล้านน่ะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ <laughs> มา รู้แล้วว่าสุดๆไปเลยอะทะยาน bet เลยแล้วกัน 1,000 บาทมันแสนขนาดนี้แล้ว bet พันมันไม่สะเทือนหรอกเนาะว่าปะโอ้โห สาว ตัวคูณล่อไป11แล้วอะยังโหด โหรอบเดียวล่อไปแสนอะแตกแสนแตกแสนในช็อตเดียวใครยังแบบดูไม่ทันนะเดี๋ยวว่างโรเซ่ทำช็อตแตกไว้ให้ดูแล้วกัน ฮะ scatter เข้าเหรอโอ้โห12หมุน เอาดิเอาดิเข้า free game 12หมุน12ที bet พันเราก็ตั้งความหวังไว้สูงนะว่าน้องเขาจะแตกหลายหมื่น คูณ2หน่อยไหมคิวนี้200ยูนิคอร์นโอ้ยมา4ตัวอีกแล้วเหรอ 5,000 ทุกคน โอ้ย ไหลสุดมากนี่แน่ สุดตรงไหนเนี่ย จริงๆตัวนี้ก็แพงพอๆกับผู้ชายแตกเลยนะ Y2K ของโรเซ่เนี่ย <laughs> จริงๆนะลองใครที่เคยแตกนี่จะแบบโอ้โหลองกรีดอะมีร้อง โอ้โหขันเจอช็อตนี้คูณ19เข้าไป 24,000 เรียบร้อยโอ้โหที่เหลือ9หมุนที่เหลือคือแบบกำไรแล้วแหละ ยังไงก็ได้อ่ะโอ้โห บวกไป 40,000 แล้วนะทุกคนทะยานละตัวเลข โอ้ยโอ้โหเจอแว่นตาช็อตนี้คูณ29เข้าไป 7,200 ของจริง คิวไหลต่อช็อตนี้คูณ31เลยเหรอโอ้โห ถังน้ำข้างบนรีบเต็มนะลูกรอให้หล่นลงมาอยู่โอ้โห 46,000 ช็อตนี้อีกตั้ง9หมุนน่ะเหลือๆทุกคนที่เหลือคือกำไร โอ้โห เข้าไหมเนี่ย พอพูดหน่อยไม่ได้เลยก็คือเงียบไปเลยนะทุกคน <laughs> โอ้ยที่พูดเมื่อกี้คือล้อเล่นนะสายมูเตลูต้องเป่ามนต์แล้วปะ จริง หลายคนที่ดูคลิปโรเซ่จะแบบว่าแต่ละวันจะมีคาถามานะ <laughs> เป็นสายมูเล่นเกมด้วยมูไปด้วยโอ้โหคูณ42 63,000แตกช็อตนี้โคตรสวย เอาดิอีก2หมุน โอ้โหใจไม่ค่อยดีนะ
สุดๆไปเลย
ไม่ได้แตกรัวๆแต่แบบเข้าทีคือโหดเหมือนกันอ่ะสองหมุนนี้ก็ขอให้แบบปัวปังปัวปังนะจ๊ะโอ้โห คูณ14เข้าไป 66,000 อีกแล้ว โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรช็อตตาเลือก <laughs> ช็อตตาค้าง เอาดิหมุนสุดท้ายทิ้งท้ายสวยๆไม่เอ่ยคูณ51เข้าไป 35,000 โอ้โหโรเซ่บอกแล้วว่าแบบเกมนี้ตัวคูณโคตรโหดโหดจริง เจอไหมเจอไหมรอบนี้ล่อมาแบบโอ้โหยังไง 241,000 โอ้โหทุกคน อย่าบอกว่ามันเข้าฟรีเกมอีกนะ จริงๆแบบโรเซ่จะบอกว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ โอ้โหใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้โรเซ่ทำคลิปดีแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเลยส่วนใครนะคะที่อยากเห็นโรเซ่เล่นเกมใหม่เกมไหนก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันได้เลยนะคะว่างๆเนี่ยโรเซ่จัดให้อย่างแน่นอนแล้วก็ใครที่ดูว่างๆเหงาๆเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะโรเซ่เนี่ยจะพยายามไล่อ่านไล่ตอบกันทุกๆคอมเมนต์เลยมีอันไหนตกหล่นไปต้องขออภัยด้วยละกันเพราะว่าช่วงเนี้ยแบบ มีเกมออกใหม่เยอะไงออกถี่ด้วยอ่ะโรเซ่ก็แบบเป็นเด็กติดเกมนิดนึง <laughs> เล่นแต่เกมโอ้โห อีก9หมุนนี้ขอแบบลุ้นหนักๆหน่วงๆหน่อยเถอะ จริงๆ แต่ครึ่งล้านก็โหดแล้วนะ แต่มันจะไปทะยานถึงตรงไหนเนี่ยมันลุ้นทีนึงนะทุกคนนะ ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่า มันโอ้โหแว่นตาคูณเข้าไป 20,000 บาทถ้วนๆค่ะทุกคนไหลต่อช็อตนี้ที่เคคูณ23อย่างสวยอะ 11,000 โอ้โหมีสิทธิ์ทะยานเกิน 500,000 นะ เนี่ยรางวัลก้อนโต 31,500 บาทอีก5หมุนสุดท้ายลุ้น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  เฮ้ยทุกคนมันหมุนรัวอย่างนี้หมายความว่าไงวะ <laughs> น้องจะไปแล้วเหรอเนี่ย คูณ27เข้าไป โอ้โห เลยครึ่งทางมาแล้วทุกคนนะอีก5หมุนเดี๋ยวลุ้นช่วยกัน โอ้โห ทุกคนค่ะเดี๋ยวฝากอีกเรื่องนึงเนาะเรื่อง Line at Official อ่ะคือโรเซ่อะตอบเองเกือบแบบจะ 100% เลยอ่ะมันก็จะมีข้อบกพร่องนิดนึงนะทุกคนตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะคะต้องขออภัยด้วยละกันแถมต้องมาตอบแบบมาคุยกับ FC ในคอมเมนต์ด้วยนะแบบว่าอยากตอบทุกคนจริงๆแต่ว่าอาจจะมีบกพร่องบ้างแหละต้องขออภัยด้วยนะ โอ้โห10สวยมาก 4,800 ทิ้งท้ายหน่อยไหมอีก2หมุนสุดท้ายโอ้โหทุกคนแว่นตาล่อคูณ51เลยเหรอ 38,000 ดิ โอ้โห แต่ก็ยังไม่กะนะยังไม่ super mega มา จะสุดท้ายจริงๆนะสุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุดวะ โอ้โห ลูกบอลแค่3ลูกเท่านั้นนะ 14,000 โหดเกินก็ตัวคูณเขาขนาดเนี้ยไม่โหดได้ไงไหว โอ้โห super mega 67,850 บาท โอ้โห คูณ66เลยเหรอ มันจะไปสุดที่ตรงไหนเนี่ยตัวคูณอ่ะโหดเกิน
ต้องอย่างนั้น
โอ้โห 200,000 โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปดีกว่าเนาะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ